มื้อนี้มาเยี่ยมอาจารย์เฮ็ดอุโบสถใหม่ โอ้ หอไตรเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เอง มาแต่ก่อนเนี่ยมันสิเป็นเสาเจินเทิน นึกว่ามันสิเป็นคือยังอยู่เมืองโบราณอยู่สมุทรปราการ มันละบ่แม่น เขาเจ้าบ่ทันได้ต่อลงมาบัดใด นี่เขาเจ้าต่ออันซุ้มลงมาแล้ว ต่อไปอาจจะมีบันไดขึ้นไปพู้น หอพระไตรปิฎก เป็นหอพระไตร มันก็เฮ็ดดี หอพระไตร มีพระพุทธรูปปางทรงเครื่อง พระแก้ว พระสีวลี เฮ็ดศิลปะโบราณ ไม้โบราณ นี่อุโบสถใหม่เพิ่น ออกแบบเองนี่ เราสิเฮ็ดประตูไม้เข้า แต่ว่าทางนอกเนี่ยบ่ทันเฮ็ดขึ้นมา ประตูเข้ามานี่ ปึ๊บ โอ้ อันนี้ไม้ปิด ปิดได้ ปิดได้ เปิดได้ ข้างนอก ครับผม ข้างนอกนี่สิเป็นจั่งใดนี่ หม่องนี้ข้างนอก โอ้ เฮ็ดสิง
นั่นผมสิงอยู่ข้างสิงทางนั้น
ครับ
เขากำลังรอให้อยู่ผม
สิงแล้วกันสิเฮ็ดเป็นลูกกรงติบัดนี้
บ่ ผมเอาสิงมาไว้เลย
โอ้ เอา ครับผม สร้างอยู่นี่บ่ผม สร้างวัดอยู่นี่เนาะ
ผมก็บ่จักคือกัน ผมบ่ทันขึ้นไปครับผม
แต่ว่าเปิดไฟอยู่
ที่ สร้างวัด อ๋อ นี่หัวสิง อ้าว นายช่าง วาดอิหยังกะว่า
ปูนใหญ่
โอ้
กำลังตัดต้นไม้ ต้นไม้ เรื่องตัวสมบัติ
ครับ โอ้ บ้านฝาผนัง พระพุทธรูปแต่ก่อนพระอาจารย์มาอันแล้วไปเหรอ เอามาใส่ไปเหรอ
ยังบ่ได้ใส่
โอ้ อันนี้เพิ่นเอาใส่แล้ว เนี่ย เพิ่นเฮ็ดแบบโบราณอาจารย์นี่เนาะ พระหนุ่มเณรน้อยอยู่ แต่ว่าจินตนาการเป็นพระผู้เฒ่า ช่วงโบราณท่งทางเหนือ ล้านช้างผสมล้านนา แล้วมื้อนี้ก็สิมีเบิดบ่นายช่าง
ครับ
สิวาดเบิดแถวนี้ พระเก่าอยู่ทางบนก็มี โอ้ เป็นพระนาคปก พระพุทธรูปเก่า มันอยู่แก่ ชึบชึบชึบ เต็มเลย ชึบ ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะ แม่นเบิดเลย อ้อมเบิดเลยเพีย วัดเก่าโบราณ นายช่างก๊อต
ครับ
วาดใส่นี่หรือว่าวาดอันใดนี่มีคนสั่งแม่นบ่
ครับ
อ๋อ
มันก็ลงติ๊กต็อกกัน
อ๋อ
เพิ่นก็ทักเฟซมา ว่ามาเฮ็ดได้อันนี้
มันดูเพิ่นวาดได้คือเด้อ อันภาพอีหยังนี่ชื่อเพิ่น
ปู่เยอย่าเยอครับ ตอนตัดเคียเขากาดครับ
ปู่เยอย่าเยอ
ครับ ตอน
ที่ไปที่มาเป็นจั่งใดนี่
อัน
ภาพวาดตัวใด
มันเป็นนิทานครับตอนอันน้ำเต้า
นิทาน
ตอนแถนอันถิ่มน้ำเต้าลงมา กับอันพระเจ้าที่เป็นลูกครับ
มันเป็นนิทานชาดกบ่
มีนิทานนอกนิบาตครับ
โอ้
เป็นเรื่องแถน
เออ
แถนสร้างโลกนะครับ ก็เลยถิ่มน้ำเต้าลงมา บัดนี้ก็เลยมีคนมีลูกอิหยังหลายแล้ว บัดนี้ต้นนั้นมันก็ใหญ่ มันบังโลกนะครับ แสงอาทิตย์ แสงจันทร์จั่งซี้ มันก็ส่องถึงโลก คนเฮ็ดกินบ่ได้
บัดนี้มีคนสั่งบ่รูปนี่
ครับ
โอ้
คนเฮ็ดกินบ่ได้ มันมืดไปเบิดนะครับ
เออ
อันนี้แถนก็เลยส่งสองปู่เยอย่าเยอนี่ลงมาครับ จริงๆ ลาวสิมีสัตว์เลี้ยงเป็นสิงห์พร้อม จากป่าหิมพานต์
เออ
แต่ตอนลาวมาตัด ลาวบ่เอาสิงห์มานำ ก็เลยบ่ได้วาดใส่นะครับ
แล้ว
สองคนนี้ฮู้อยู่ครับว่า ตอนกี้ก็อยู่บ้านนำคนนี่แหละครับ
เออ
ก็เลยอาสามาตัด ตัด 3 ปี 3 เดือน
ตัดอิหยัง
เคียเขากาด
เคียเขาขาด
เคียเขากาด
เคียเขากาด ตัดเพื่อหยัง
ให้มันบัง มันบังแสงอาทิตย์นะครับ ตัด
โอ้
มันโลกมันสว่างขึ้น
โอ้
นะครับ แต่กี้อันพวกผีพวกเทวดา
เออ
ขึ้นไปหาแถน
เออ
ตามปีนต้นอันนี้ไปนะครับ
โอ้ เพิ่นสิไต่เคียอันนี้ขึ้นไป
ครับ
ขึ้นไปหาพญาแถนที่เทิงพุ้น
ครับ แต่กี้อันมันโลกกับมนุษย์ สวรรค์กับโลกมนุษย์มันติดต่อกัน
เออ
อันโดยอันขึ้นต้นอันนี้แหละครับ
โอ้ ขึ้นต้นนี้ไป
ครับ บัดนี้มันใหญ่โพด
บัดนี้มันใหญ่ มันบดบัง
ครับ
แสงบัดนี้
กันสองเฒ่านี่ก็เลยอาสามาตัด
โอ้ สองเฒ่าก็เลยอาสามาตัดต้นเคียหยังก่อ
เคียเขากาด
เคียเขากาด
ครับ ตัด 3 ปี 3 เดือน ตัดลงปุ๊บ
เออ
ก็เลยมาทับตายครับ
ทับลาวตายพร้อม
ครับ แต่เราก็ฮู้อยู่ว่าการตัดครั้งนี้มันต้องแลกด้วยชีวิต
อ๋อ
เพราะว่าแถนก็ส่งลาวลงมา
แถนเป็นผู้ส่งลงมาเนาะ
แต่ก็มาอยู่กินกับโลกมนุษย์โดนอยู่ครับ พระเจ้าเมืองก็เลยหาคนมาตัด เพราะมันเฮ็ดกินบ่ได้
เออ แต่ก่อนนี่ท้องฟ้าปิดมืดมิด ต้นไม้อันนี้ขึ้นไปบดบังแสงอาทิตย์
ครับ มันใหญ่
โอ้ มันเป็นนิทานเก่าโบราณเนาะ
ครับ
เขาเอาไปสร้างเป็นหนังคือกันนี่เนาะ ที่ว่าเป็นยักษ์กันไหม อันในบักทั่วไหม
ครับ
เนาะ
น่าจะได้แรงบันดาลใจจากนะครับ แจ็ค
นี่มันน่าจะเป็น เออเนาะแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไหม
ครับ ครับ
มันต้องมีนิทาน มีที่ไปที่มาแม่นเนาะ การสร้าง แต่มันเป็นนั่น เป็นนิทานของเก่าโบราณของไทยบ่
อันนี้เป็นนิทานของหลวงพระบางครับ
หลวงพระบาง อ๋อ
แล้วแต่สองคนก็สิบอกว่า อันบ่เอาทรัพย์สินอิหยัง แต่ให้จำชื่อ ให้จำชื่อ
ให้ฝากชื่อไว้แน่
ครับ
อ๋อ
เขาเจ้าก็สิบอกว่ามาเยื้อกินข้าวจังซี้ครับ
ชื่อเพิ่นชื่อว่าหยังไงก่อ
ปู่เยอย่าเยอครับ
ปู่เยอย่าเยอ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่า ยามมาเยอกินข้าวจังซี้บ่
ครับ
โอ้ ฝากชื่อไว้
ฝากชื่อไว้ เวลาคนลาวเขาเจ้าสิไปหยัง
อ๋อ
ไปดีมาดีเยอจังซี้ ครับ
เฮ้ย เอาปั้นลาวไว้มันสิบ่ดีบ่ สิบ่เจริญรุ่งเรืองอยู่บ่ วาดภาพลาวไว้
คนลาวเขาเจ้า
ปู่เยอย่าเยอ
เวลาพวกบุญพระเวสจังซี้ พวกแห่พระอุปคุตจังซี้นะครับ เขาเจ้าก็สิมี
โอ้ เพิ่นถือขวานมาตัดอันต้นไม้อันนั้นน่ะเนาะ ปู่เยอย่าเยอ
ครับ
เป็นนิทานเก่าโบราณว่ามาตัดต้นไม้เคียหยังก่อ
เคียเขากาด
เคียเขากาดที่ใหญ่โตมโหฬารขึ้นไปบดบังแสงอาทิตย์
ครับ
เชื่อมต่อกับสวรรค์ได้
ครับ
ขึ้นไปเทิงพุ้นพญาแถนก็เลยส่งปู่เยอย่าเยอลงมา ครับ ตัด 3 ปีครับ
นี่ครับ สัตว์เลี้ยงเราสิเป็นสิง สิงคำ
นั่นบ่
ครับ
โอ้ จะดู
ครับ
เออ นี่บ่ภาพวาดของเมืองลาวบ่นี่
บ่ครับ เป็นภาพถ่ายครับ
ภาพถ่าย
นี่ครับ เวลาแห่อันพวกอันพระอุปคุตจังซี้ครับ เขาเจ้าก็สิมีแห่นำ
โอ้ มี
นี่ครับ จะมีสิงคำและปู่เยอย่าเยอ
โอ้ เขาเจ้าสิรำลึกถึงปู่เยอย่าเยอไว้
ครับ เฮ็ดบุญหา
อ๋อ มันมีด้วยเนาะ
ครับ
มีแบบโบราณกาลมาอยู่ เออ นั่นๆๆ
ครับ
ปู่เยอย่าเยอ
นี่ครับ อันนี้เป็นภาพปัจจุบันแล้วครับ เออ จะเป็นประมาณ
ภาพสีภาพหยัง
ครับ อันนี้เป็นงานจาม สิมีอัน สิมีสี
มีที่ไปที่มาอยู่บ่ได้เนาะ
ครับ
โอ้ย แต่เขาเจ้านับถืออัน นับถือกวนหู เตียวหู อันพระถังซัมจั๋ง
ครับ
ที่เขาไปนับถือมันก็ยังเป็นเทพเจ้าเนาะ
ครับ
ก็ยังมีความสำเร็จในชีวิตเนาะ
ครับ
อันนี้เขาก็ถือว่ามันมีเรื่องมีราวมา มีตำนานมาเด้นี่
ครับ เออ มีสิงห์เงินสิงห์คำ เป็นสัตว์เลี้ยง
มีสิงห์อีก
ครับ
สัตว์เลี้ยงเพิ่น
ครับ เลี้ยงสิงห์ไปแทนลูกครับ แล้วบ่มีลูกครับ
ปู่เยอย่าเยอ
สิงห์ก็ไปเอามาจากป่าหิมพานต์
เออ
เอามาเลี้ยง
โอ้ นายช่างเพิ่นวาดฝาผนังอยู่อุโบสถบ้านหนองแวงอยู่ตาก แผ่นนี้เพิ่นก็คนสั่งเพิ่นนี่ สั่งเพิ่นโพสต์ลงในติ๊กต็อก ไปในเฟซบุ๊ก คนก็สั่ง เพิ่นก็วาดตามคนสั่ง นายช่างหนุ่ม แต่ว่าวาดแบบศิลปะทางล้านช้างล้านนา ภาพไทยโบราณ ภาพเก่าโบราณ สนใจก็ติดต่อสอบถามมา โอ้ สาธุพ่อ โอ้ โอ้ เสี่ยวสิงใส่นี่ว่าติพ่อ
ครับ
สิงตั้งเลยว่าติ
สิงขึ้นตั้งบนนี้
สิงตั้งเรียงเรียงเรียงกันเลยติ
ครับ ห่างประมาณจัก 10 เซน
สิงตั้งอ้อม สิงเลยแบบบ่มีฮั้วบ่มีราวเลยอะติ โอ้ คือเฮ็ดคือผู้เฒ่าแท้ <laughs> อันนี้อีหยังมันนี่กะว่า
อันลายบั้งไฟดอกผมนี่
โอ้ ลายอันแห่
สิไปหาเงิน
<laughs> แห่อิหยังก็เอิ้นรถแห่
รถแห่บั้งไฟครับ
โอ้
จังว่าเอามาแปลงไว้
เออ
ถ้าคันฮอดเดือน 5 มันสิบ่ทันซั่นเด้
เดือน 5 เดือน 6 มานี่
ผม นี่ เฮ็ดสีใหม่
งอกๆ ไปนี่ติ
งอกๆ นี่ล่ะผม ว่านไปอัน ยามช่างสารคาม ช่างบั้งไฟนำกันนี่ล่ะ
โอ้ ช่างอันใด ช่างเฮ็ดอันนี้บ่ หรือช่างบั้งไฟ
ช่างบั้งไฟผม
โอ้
ทีมงานบั้งไฟ
เอ้ย เบิ่งบั้งไฟก็เป็นบ่ เฮ็ดจั่งใด
ใช่ครับผม บ่ อันบั้งไฟเอนี่ดอก
โอ้ เฮ็ดอันแนวเอมัน
ช่างลายนี่ล่ะผม
รถแห่มันต่อไป
แม่นผม แต่ว่าบั้งไฟจูดผมบ่มักเด้บัดนี้
ว่าไปตำมือนำเขาซั่นดอก
บ่ บ่ อันบั้งไฟจูดผมผัดบ่มัก
เออ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดให้เขาเจ้าได้อยู่นี่ เฮ็ดรถแห่รถหยังมัน
ผม
เออ มาละปงไปหน้าเนาะ อัน มันสิเป็นแปลกเนาะ กำแพงแก้วเฮานี่
ผมว่าไว้เฮ็ดสูง สิเอาสิงไปตั้ง มันก็สิได้ มันได้ 70 เซนอยู่บ่ผม ก็ตั้งสิง
โอ้ เอามาใส่บัดนี้แบบ
อันผมให้ช่างเมืองละเอียดหล่อให้ผม
แบบ บ่แบบจังซี่แม่นแบบกำแพงแก้วแม่
บ่มีแบบแล้วผม
คิดว่า
ผมคิดว่า <laughs> ผมคิดว่าเห็น
เออ นี่แหละมันยังบ่คือหมู่
เฮ็ดไปนำ คิดไปนำแต่แล้ว
ครับ
มันบ่มีแผน
แม่นๆ มันจังนี่แหละคือจิตเป็นกุศล
นาคสะดุ้งมันก็คือของอาจารย์ก็บ่เฮ็ดเลย
เออ <laughs> บ่ต้องบ่เฮ็ดคือกัน
ครับ บ่ต้องเฮ็ดคือกัน
อันกว่าสิวางซั่น อันหลวงพ่ออยู่ในสิมนั่นชื่อว่าหลวงพ่อสิงหาร คันเอาสิงห์มาใส่หลายๆ สิงามบ่ว่า ซั่นเด้ผม
ครับ
ปรึกษาหมู่พ่อออก ไปปรึกษาหลวงปู่กัน เพิ่นว่าเอาก็เอา งามก็งามนำกันนี่แหล้วว่าซั่น เลยไปหาช่างซั่นเด้ผม
เทปูนติ ปูนสิงห์
เป็นปูนหล่อ
โอ้
หล่อปูน
เขามีแบบมีหยังเรียบร้อย
อันแบบนำเขาเจ้าล่ะครับ
โอ้ เฮาสั่งเป็นโตมาเลย
แม่นผม
ตัวจักบาท <coughs> ตัวจักบาทกะว่า
เอานำผม อันตัวละ 400 ผม
เอ้า ตัวบ่ใหญ่บ่
นั่นอยู่ข้างสิมทั้งสูงประมาณนี้ล่ะผม
โอ้
ตัวบ่ใหญ่ปานใด เขาขายคู่ละ 1,500
ครับ
โอ้ แม่นบ่พอ
แม่น
หาคู่ละ 2,500 ก็
คู่ละ 1,500
คู่ละ 1,500
ผมก็เลยไปต่อเขา
ครับ
ต่อไปต่อมาผมก็เลยว่าข้อยสิเอาหลายตัวอยู่เด้ เขาก็เลยลดให้ผม เทิงคนฮู้จักกันแน่แล้วเป็นหลานเขยอันผู้เฒ่าอยู่บ้านนี้
โอ้
ซั่นเด้
ครับ
ว่าสิได้ถือก็ได้
ผมก็ขายท้องตลาดก็ขาย
เพราะว่าผมซื้อมาอยู่หน้าวิหาร ผมซื้ออยู่ขอนแก่น
ครับ
ผมซื้อคู่ละ 2,500 พุ้นแหมอาจารย์ สิงห์พิมพ์เดียวกันนี่แหม
สิงห์คือจังอยู่หน้านั่นบ่ คือจังอยู่เทิง
แม่น เทิง ผมเป็นสิงห์เขมร
เทิงโบสถ์นั่นบ่ เข้าไป
บ่ ผมอันซุมนั้นเป็นอันสิงห์เอามาแต่อุดรดอกผม
โอ้
เป็นคล้ายๆกันล่ะผม
ซุมจังซี่ตัวจักบาทนี่ อยู่เทิงโบสถ์
ซุมนี่ผมซื้อมาแต่อุดร บ่คู่ละ 2,700 บ่ผม
โอ้
เขาว่าเป็นช่างเชียงใหม่เฮ็ดเลียนแบบเขมร เขาว่าดอกว่าผมบ่รู้
ครับ
เขาว่า
คืออยู่ คืออยู่ คือทางเหนืออยู่
มันเฮ็ดบั้งน้อยนำซั่นเด้ผมปีนี้ย่านมันบ่ทัน บ่ทันงาน
มีคนมาจองไป จองรถแห่
ปีนี้ผมบ่ทันได้โพสต์หาเจ้าภาพอยู่ ท่านโทรหาเจ้าภาพอยู่ อันมีแต่หนองหานครับ ติดต่อมาก็อาศัย
หนองหานอุดรพุ่นน่ะ
ผม
เฮาไปไกลปานนั้นติ
ไปแล้วผมไปทั่วทีป
อ๋อ
มันไกล
เอาแนวสิ มันบ่มีคนค่อยเฮ็ดติหรอ
มันก็เฮ็ดอยู่ผม แต่ว่าทางเฮามันบ่หลายแหมผม
บ่ รถอันแห่รถเอจังซี่แหม
ผม ทางเฮามันบ่หลาย มันเป็นบั้งไฟใหญ่สกุลสร้างเมืองร้อยเอ็ดเมืองยโสแหมผม บั้งไฟรุ่นนั้น
บางอันรถแห่ก็ต้องแห่บักอลังการคือเขาเลยวันเถาะ
ผมคือกัน เพราะว่ามันเป็นอันบั้งไฟสกุลนั่น
บัดนี้อันงานหนึ่งจักบาทบัดนี้
ก็แล้วแต่ระยะทางแหมผม
จุมว่าโนนสังเฮาน่ะ
จังโนนสังสิกะอยู่วังหมื่นกว่า โอ้ นี่ล่ะผม หมื่นกว่าหา 20,000 นี่ล่ะ จังผมไปชัยภูมิปีแล้วมาว่าหั่นกะ 30,000
รถหยังนี่ รถหกล้อติ
รถหกล้อผม โอ้ เนี่ยหกล้อซุมนี่ล่ะ <laughs> ปีกายซั่วแล้วได้กะ ปีกายได้งานบ่หลายผม ได้ ครับ ปีกายได้งานบ่หลาย ได้แล้วได้ก็ได้ 190,000 อยู่
โอ้
มันนั่น งานบ่ทันได้หลายปานใดผม ปีนี้ก็หัวแต่มีหนองหาน แต่ว่าทั้งเอราวัณทั้งนี่ก็บ่ทันติดต่อมาอยู่ ก็อาศัยไปนำขาประจำกับงานหมู่สาขานั่นล่ะผม คันผู้ใดติด เขาเจ้าก็โยนให้กันไปจังซี่นะผม
ครับ
พอได้พาผู้เฒ่าไปหากินข้าววันนั้นวันนี้
เออเนาะ เออ ม่วนเฮือน
ผม
โอ้ รถนี่ติ นี่รถแห่เพิ่น เบิ่งใส่กล้องก่อน
มันใส่กล้องกัน
เนี่ย รถแห่ใหญ่ รถแห่แบบยโสเนาะ
ผม
เออ บุญบั้งไฟ บ้านใดติดต่อมาเด้อ ทางอำเภอโนนสัง <laughs> รถแห่ รถแห่บั้งไฟล้าน บุญบั้งไฟใหญ่ ประมาณนี้เห็นบ่ หอไตเฮา
หอไตยังอันตารางอยู่ ผมยังห่วงเผิง
โอ้
ตารางบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ ผมจักสิเฮ็ดหยังก่อน แล่นหน้าแล่นหลัง ยังห่วงเผิง
อาจารย์เจ้าอาวาสเพิ่น หนองแวงอยู่ตาก
ยังห่วงเผิง ห่วงเผิง
อุโบสถใหม่ ตั้งเทิง ตั้งใต้เป็นปูน
คำพุทธตัวแล้วได้เพิ่นเบิดหลายปานใดบุนี่ผม
โอ้ เบิดหลายล้านอยู่เด้ เพิ่นว่าอั่นบ่ได้จ้างช่างก็แม่นอยู่ แต่ว่าเอาไทบ้านไว้
ผม
จังซี่ล่ะ มาขอรอแค่แหลมเลยใช้เงินเบิดเด้
ผม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวอยู่แนวกิน เดี๋ยวก็เอ็มร้อย เดี๋ยวก็นั่นนั่นนั่นนี่นี่
<laughs>
มันหลายๆ มื้อเข้าไป มันหลายล้านบัดนี้ รวมกันเข้าไป
ผมบ่คิดเลยอันนั้น
เออ เออ
ก็ซื้อแต่ซื้อเลื่อยซื้อน้ำมันจังซี่ล่ะ ผมก็พอบ่ได้คิดไปใส่จังซั่นก็ได้
ครับ ก็อยู่มันบ่ได้ใช้ไม้หลายเนาะ
ผมทั้งวันหลังบ่ใหญ่
ที่หลวงพ่ออยู่อำเภอศรีบุญเรืองเลย อยู่บ้านเกิดผมกำลังเฮ็ดนั่น บักอลังการงานสร้างเลยเด้
เฮ็ดไม้คือกันนี่
ไม้ทั้งนั้นเลย
โอ้
ใหญ่แบบใหญ่กว่าของอาจารย์คำพุทธอีกเด้
โอ้ เพิ่นเอาไม้เบิดคืออาจารย์คำพุทธนี่บ่ผม
ครับ โอ้ เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เห็นผมมาถ่ายตั้งแต่งวดก่อน เห็นช่างอันวาดแบบภาพโบราณนะ ล้านช้างล้านนา เพิ่นก็เลยสิเอาไปวาดผ้าพระเวสซั่นเด้ ก็เลยมาขอเบอร์โทรเพิ่นซั่นเด้มื้อนี้
แต่ว่าผมว่าอันเขียนฝานี่แล้ว ผมสิมาเขียนผ้าพระเวสให้ซั่นเด้
เออ
เว้ากันแต่ที่แรกพุ่นล่ะ แต่ว่าคันตัวเขียนฝานี่แล้ว เขียนผ้าพระเวสให้เฮาจักผืนเลยนะ ที่แรกผมว่าสิเขียนเอาล่ะ ผมจามานี่ได้ 3-4 ปีแล้ว <laughs> ผมบ่มีเวลาเขียน
เอาเขียนก็เป็นบ่ อาจารย์เขียนก็เป็น
ผมได้เขียนถวายวัดพระแก้วเมืองร้อยเอ็ดผืนหนึ่งอยู่ผม
โอ้
แต่คราวจำพรรษาอยู่พุ่นล่ะ เขียนถวายหลวงพ่อผืนหนึ่ง
แบบอันภาพโบราณจังซี่บ่ ภาพ
ผม ทรง ผมก็เขียนไปตามความคิดผม
ที่
มันหัดเขียนใหม่ๆ นั่นนะ ผมมันก็บ่งามปานใดดอก
ครับ
หัดเขียน ขี้ดื้อเขียนซื่อๆ แหละผม
เพิ่นอันตำไหมอย่างดีนะ อาจารย์นะ
โอ้ เพิ่นสิเอาไหมติผม
เพิ่นตำเรียบร้อยแล้ว เพิ่นหาแต่ช่างซั่นเด้
โอ้
เพิ่นก็เลยเห็นผมมาถ่าย ผมเอาถ่ายลงในเพจ
มาวางได้ล่ะสิแต่ไปเขียนให้
เพิ่นเอาเบอร์โทรไว้
โอ้
เอาเบอร์โทรให้เพิ่นมาเว้ากันเอง เอาเบอร์โทรส่งไปให้หลวงพ่อเพิ่นแล้ว
นี่อาจารย์สมภารมาเล่นนำอยู่ว่า อาจารย์พ่อครูหยังอยู่ไสทางขอนแก่นพุ่นละ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดสิมทรงนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าอยากมาเบิ่งว่าซั่น มาด้วยกันนิมนต์ตัวผมว่าซั่น เบิ่ง แต่ว่าอันปั้นนาคหัวกะแล้วก็ทาสีบ่ทันได้แล้วดอกผมนั่นก็ได้
นั่นบ่นาค
ผม
โอ้ อันนี้สิงห์ โอ้ ตัวละจักร้อยกว่าอาจารย์
ตัวละ
400
400 ผม
โอ้ เอามันเทเอาติ คือซุมนี่แหม
แม่นผม เขาเทเอา เขาเฮ็ดเลียนแบบศิลาแลงแหมผม
โอ้ ห้วย เป็นแต่สั่งอยู่ตัวนี้แหม 400 หนึ่งแหม
ไปอันไหนเนาะ
มันก็เรียนนำเพิ่น โอ้ เรียนสู้เพิ่น
เออ
อยากมาส้มอันนี้นำเพิ่น
เออ เอาเบิ่งให้
ไม้ก็ได้
ส้มให้แน่
หินศิลาแลง เลียนแบบหินศิลาแลง
จำได้บ่พุ่นล่ะ ถึงว่าแล้วก็ได้
จื่อบ่ได้ดอก ว่าไม่ยังสิจื่อได้
คนดูกันจำบ่ได้
คนดู
อยู่บ้านเดียวกันสิครับอาจารย์
สร้างว่าแต่ว่า
เนี่ย
เออ อันนี้สูงประมาณ 70 เซน งาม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 
บ้านเดียวกันตัว
บ้านเดียวกันกับแมงผู้นี้บ่มีบ้านโดน
บ้านเดียว
อันนี้เพิ่นสิมาตั้งนี่ ตั้งกล้วยหน้าออก งามงามงาม เป็นวัด เป็นอุโบสถไม้ทรงโบราณ อาจารย์เรา พระหนุ่มเณรน้อย พระใหม่ แต่แห่งเฮ็ดเป็นคือยังผู้เฒ่า ก็อนุโมทนาสาธุนำครูบาอาจารย์ ที่มีจิตใจศรัทธา เฮ็ดบูชาพระรัตนตรัย สาธุ สาธุ